มีเพื่อนๆหลายคนถามมาเรื่องของขนาดเตาหลุมนะครับ เดี๋ยวผมจะนะอธิบายให้ฟังนะครับว่า เตาหลุมนะครับ มีความลึกความกว้างความยาวเท่าไหร่นะครับนะครับ ความกว้างนะครับด้านหน้านะครับ เราจะใช้ความกว้างเท่ากับอิฐบล็อก1ก้อนนะครับ ก็ประมาณ 40 เซน นะประมาณ 40 เซนนะครับ แล้วก็ความลึกนะครับ เท่ากับอิฐบล็อกเลยนะครับ1ก้อนครับ1ก้อน ถ้าเกิดว่าเราใช้อิฐบล็อกนะครับ เราก็วางบนดินอย่างนี้ นะวางแนวนอนอย่างนี้นะครับ วางซ้อนกัน3ก้อน วางซ้อนกัน3ก้อนนะครับ นี่ครับ3ก้อน ก็เท่านี้พอดี นะครับ ซ้อนกัน3ก้อนแบบนี้ นะครับ ส่วน ความยาวนะครับ ความยาวผมจะให้ยาวกว่าอิฐนะครับ ประมาณ ก้อนครึ่งนะครับ ประมาณก้อนครึ่ง เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะว่าเวลาเรานะครับใส่เชื้อเพลิงเข้าไปนะครับ ใส่ไม้ฟืนเข้าไปเนี่ยนะครับ เราจะมีจังหวะนะครับ ให้เข้าออกแล้วก็จังหวะกวาด นะครับ ขี้ถ่านเนี่ยออกไปด้วยนะครับ นี่ครับ เราได้ กว้างนะครับ40เซน นะครับ ลึก นะครับเท่ากับอิฐ1ก้อนนะครับ ก็ประมาณ นะครับ15เซน โดยประมาณความลึกนะครับ15เซน เราก็อาจจะใช้อิฐก็ได้นะครับ แล้วก็นะครับแนวยาวแบบนี้นะครับ แนวยาวแบบนี้ก็ประมาณ60เซน นะประมาณ60เซน นะครับ ข้อดีข้อเสียระหว่างนะครับ เตาหลุมแบบนี้กับใช้อิฐบล็อกนะครับ ถ้าใช้อิฐบล็อกนะครับหนึ่งคือเราต้องซื้ออิฐ นะครับ ต้องหาอิฐมานะครับ อิฐบล็อกเนี่ย9ก้อนด้วยกัน นะครับ9ก้อน นะครับ แล้วก็ข้อดีของอิฐบล็อกคือสามารถเคลื่อนย้ายได้ นะครับสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับ นะครับ ข้อเสียของอิฐบล็อกก็คือนะครับ นะครับ ก็ต้องซื้อแต่ก็ไม่แพงนะครับ แล้วก็ เวลาเคลื่อนย้ายเนี่ยก็อาจจะมีแตกหักได้นะครับนะครับ ส่วนข้อดีของเตาหลุมแบบนี้ นะครับ ข้อดีของเตาหลุมก็คือเขาจะนะครับสามารถที่จะปิดช่องอากาศนะครับ เวลาเราจุดเชื้อเพลิงนะครับ อากาศจะไม่ถ่ายเทออกข้างนอกนะเพราะว่าด้านข้างเนี่ยนะครับ ถังจะแนบสนิทกับดินเลย นะครับ ข้อดีข้อเสียของเตาหลุมก็คือเราไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ครับ อาจจะไม่ได้สะดวกทุกบ้านนะครับนะครับ ก็ เพื่อนๆนะครับที่ ต้องการที่จะเผาถ่านด้วยถัง 200 ลิตรนะครับ ก็วิเคราะห์ดูนะครับว่า เราน่าจะเหมาะกับการใช้อิฐบล็อกนะครับ หรือว่า ใช้ เตาหลุมแบบนี้นะครับนะครับ ทีนี้วิธีการวาง ถังนะครับ หลังจากที่เราได้เตาหลุมแล้วนะครับ เราจะไม่วางฟิกตายตัวนะว่าเพราะว่าเวลา เราเทถ่านออกมาเนี่ยเราต้องยกถังนะครับ ถังเราจะยกเข้ายกออกนะครับ นี่นะครับ ถังวางแบบนี้ นะครับ ให้ท่อแก๊สนะครับ หันมาทางด้านหน้าเสมอนะครับ เราจุดไฟด้านนี้ท่อแก๊สอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับท่อแก๊ส ท่อแก๊สอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถังก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ฉนวนนะครับ ติดไว้อย่างนี้ได้ครับ ไม่ต้องแกะก็ได้ ไม่ต้องถอดนะครับ ตอนเราเอาถังออกนะครับ นะครับ ก็แค่นี้เองครับ ง่ายๆครับเพื่อนๆ ต้องการจะใช้เตาด้วยอิฐบล็อกก็ต้องหามานะครับ9ก้อน ถ้าไม่อยากซื้อหรือไม่อยากหานะครับ ก็ขุดหลุมแบบนี้เลย แนะนำนะครับ เตาหลุมแบบนี้นะครับ อาจจะต้องอยู่ในร่มนะครับ เพราะว่าถ้าอยู่นอกชายคานะครับ แล้วฝนตกมาเนี่ยมีปัญหานะครับ เพราะว่าน้ำขังแน่นอน น้ำขังแน่นอนนี่คือข้อเสียอีกข้อหนึ่งของเตาหลุมครับ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ชัดเจนตามวิถีพอเพียงด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ